สวัสดีครับ สวัสดีวันไม่ได้ตกปลานะครับ พอดีวันนี้ต้องขอรบกวนหน่อยนะครับผมมี ผลิตภัณฑ์ของผมเองมาแนะนำครับเป็นนี่ครับ กบยางครับผม กบยางไว้ตีปลาช่อนนะครับ เศรษฐกิจยุคนี้ยุคโควิดครับต้องหารายได้เสริมครับนี่ครับก็วันนี้ถือโอกาสมาแนะนำนะครับผมสั่งทำมา2แบบนะครับนี่ครับเป็นกบยาง2แบบราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนแล้วกันครับ ตัวนี้เป็น กบยางธรรมดาครับราคาตัวละ60 บาทครับผม มีทั้งหมด นี่ครับ4สีนะครับ มีสีดำครับ สีม่วง สีเขียวแล้วก็เหลืองเดี๋ยวให้ดูครับ มามันจะยากๆหน่อยครับขายของครั้งแรกก็อย่างนี้นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับต้องขออภัยด้วยครับขายของครับ นี่ครับ มีสีดำสีม่วงสีเขียวสีเหลืองนะครับ นี้ราคา60 บาทนะครับขนาด4เซนนะครับแล้วก็เนื้อยางเดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ มี2ชนิดนะครับเดี๋ยวจะมีชนิดหนึ่งครับตัวนี้เนื้อยางนะครับ นี่คือกบยางเอาฮานะครับกบยางชื่อ YouTube ผมเลยครับกบยางเอาฮาปลากินนะครับไม่ใช่ปลาไม่กิน นี่เนื้อยางนิ่มครับเนื้อยางนิ่มมากครับ หมายถึงว่าแล้วก็มีที่รองตาเบ็ดตรงนี้ครับกันเบ็ดพลิกด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ครับกันตาเบ็ดพลิกนะครับเวลาเราตีไปนะครับ เนื้อยางนิ่มครับเห็นไหมครับถ้าปลากัดปุ๊บเกสรเบ็ดโผล่เลยครับอย่างนี้ติดง่ายนะครับไม่ต้องส่องนานนะครับหรืออาจจะไม่ต้องส่องเลยก็ได้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ใบหลิวครับนี่ครับมีใบหลิวนะครับ เนื้อยางนิ่มมีที่รองตาเบ็ด อย่างนี้ตัวละ60 บาทนะครับนี่ครับ มีสีสีนะครับ คราวนี้มาดูตัวท็อปครับ ตัวท็อปก็คือกบยางเฮฮาครับตัวนี้เป็นกบ มีชื่อช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ BDH ครับ BDH YouTube แล้วก็มีเฟซผมครับภูนนท์กิจทองเปลวครับหรือจะเข้าไปดูใน เพจบอดานฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับตัวนี้ตัวละ80 บาทนะครับเป็นกบที่ผมสั่งทำพิเศษราคาสูงเพราะว่าตัวเบ็ดเป็นเบ็ด BKK นะครับเบ็ดที่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้เป็นสามารถ สู้กับปลาใหญ่ได้ครับเพราะตาเบ็ดเป็นตาเบ็ดแข็งแรงครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับ ตัวนี้ขนาด3เซนครึ่งนะครับ เสียงรถกวนหน่อยนะครับผมนั่งอยู่หน้าร้านครับนี่ครับนี่คือกบยางเฮฮาครับตัวนี้ เบ็ด BKK ครับใบหลิวขนาดใหญ่ครับเห็นไหมครับนี่ครับขนาด3เซนครึ่ง ตัวเล็กอย่างนี้ปลากัดง่ายนะครับแล้วก็เห็นไหมครับเนื้อยางนี่เหมือนกันนะครับนิ่มแต่ว่าแข็งแรงนะครับไม่ขาดง่ายนะครับเวลาปลากัดปุ๊บเกสรโผล่เหมือนกันเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ มี2สีนะครับ ก็คือตัวพิเศษผมทำมาเป็นสีแดงเข้มครับออกน้ำตาลครับแล้วก็สีดำครับนี่ครับ เป็นทรงเหมือนกับ มองไม่ถูกครับผมคิดไปก็เหมือนกับคางคกผสมกบไหมครับ <laughs> นี่ครับแปลกแหวกแนวดีนะครับลองหาซื้อกันได้นะครับ ตัวนี้เบ็ด BKK เบ็ดแข็งนะครับเบ็ดอย่างดีนะครับนี่ครับเป็นเบ็ดชนิดพิเศษนะครับเบ็ดมันจะแข็ง ก็มี2แบบนะครับแบบถูกจะมีสอง รูปแบบครับเป็นรูปแบบแบบนี้กับป้อมๆแบบนี้นะครับนี่ครับ แต่ว่าถ้าเน้นงานหนักหน่อยก็ให้มาใช้ตัว80 บาทนี้ครับ ตัวเล็กอย่างนี้ตีปลากัดง่ายมากนะครับใบหลิวใหญ่ด้วยครับนี่ครับตีน้ำดังครับเรียกดีนะครับอย่างเงี้ยเรียกปลาดีนะครับเนี่ยครับใบหลิวใหญ่มากครับใหญ่พอกับตัวกบเลยครับ3เซนครึ่งครับ2อย่าง นี่ครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิป เทส ตีปลาช่อนดูนะครับแต่ช่วงนี้ฝนตกครับยังออกไม่ได้เดี๋ยวให้ฝนแล้งก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีปลาช่อนเอากบยางเราไปตีกันครับนี่ครับสวยงามครับ ก็อุดหนุนได้นะครับตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทยอยส่งออกนะครับตอนนี้ที่ร้านผมก็มีขายนะครับร้านบ่อดานฮาร์ดแวร์นะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านบ่อดาน อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับก็ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับใน Facebook ภูนนกิจทองเปลวหรือในเพจบ่อดานฮาร์ดแวร์ก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่ได้อัพขึ้นนะครับวันนี้พอดีของมาครับนี่ครับก็เลยเอามาให้ดูกันก่อนครับเรียกน้ำย่อยก่อนครับ นี่ครับขอขายของหน่อยนะครับเอาครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยไป test ให้ดูวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่อุตส่าห์เสียเวลาดูนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ กบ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 